มาดูเอ้าน้ำมันเก่าเราบอกไม่ใช่นะลูกสาวก็ตอบไปเนาะว่า
จ้ะ
ขอโทษนะตอบแทนแม่หน่อยว่า
<chuckles>
แม่ไม่ได้ใช้น้ำมันเก่าแม่ใช้น้ำมันวันต่อวัน
ค่ะน้ำมันวันต่อวันค่ะคุณผู้ชม
ของมันขึ้นทุกอย่างเลยนะเนี่ยเราก็ขึ้นไม่ได้เลยลูก
ขึ้นแม่ขึ้นของขึ้นทุกอย่างเลยจ้ะ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้มัน save ไม่เราต้อง save ลูกค้าอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยคือเอาลูกค้าไว้ก่อนของขึ้นทุกอย่างเราก็ต้องให้อยู่ได้
ค่ะ จ้ะ สิบ บาท
สิบบาทค่ะราคามาตรฐานเลยไม่ขึ้นขึ้นไม่ไหวส่งลูกค้าบางคนเด็กนักเรียนมั่งอะไรมั่ง
จ้ะ
เราต้อง
แบบน่ารักฟรุ้งฟริ้งมากเลยค่ะคุณผู้ชมดูดิ นี่ นี่ค่ะ สิบ บาทนะคะ อืม ร้อน ๆ อืม ไส้กรอก ไส้กรอกคือดีมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักมาหาแม่นะที่ถนนพุทธเกษตรนะคุณผู้ชมอยู่พระพุทธบาทนะคะ ก็มาหานี่เลยค่ะโป๊งเหน่งนะคะสิบบาทนะคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะของ เอฟ ซี นะให้มาถ่ายแม่นะก็ตักผ่านมาแถวนี้ก็เลยนะ มาอัปเดตให้ชมเนาะก็สอบถามกันมาเยอะเลยนะคะไปเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะนี่บรรยากาศประมาณสักเก้าโมงนะคะเก้าโมงจะสิบโมงเนาะไปชมนี่นะคะ วันนี้แม่มีร่มนะเออ
ยี่สิบ
ไม้ละสิบนะคุณผู้ชม
กรอบห้าสิบจ้า
ค่ะรอแป๊บนึงนะ
มีหนังกรอบมีไส้กรอกชีสนะคะ
เข้ากล้องแล้วจ้า
<laughs>
ถ่ายเข้ากล้องแล้วจ้า
<laughs> ค่ะสายสด
น่าทานมากเลยนะคะนี่
ไลฟ์สดจ้าไลฟ์สด
สำหรับเอ่อที่อยากจะมานะคุณผู้ชมตักจะให้มองริมรั้วนะคะ ริมรั้วพุทธบาทนะ ฝั่งตรงข้ามตลาดแดงนะคะ มองไว้นะอ่าแม่จะกางเต็นท์สีม่วงๆน้ำเงินหน่อยนะคะอ่า
เอาสาม ต้นโพใหญ่ๆเนี่ย
อ่าตรงต้นโพใหญ่ๆนะคุณผู้ชม สังเกตเลย นี่นะสิบบาท อันนี้เป็นชีสนะคะ แล้วก็ไส้กรอกลมควันค่ะ ขายอยู่ริมถนนแบบนี้เลย นี่นะคะ แม่สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะกำลังทำเลยแม่ก็ทำอย่างนี้ทั้งวันเลยใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ต้องยืนทั้งวันเลยอะ
อืม เอฟ ซี ถามว่าทำไมแม่ไม่ใช้แบบ
แบบ
ให้หม้อเล็กลง
โอ้ย
ได้ไหมแม่
มันไม่มันไม่กระจายอะไร
เหมือน อ๋อไม่กระจาย
ใช่ใช่
อืม
อันนี้ก็เล็กแล้วนะหม้อ
อันนี้ก็เล็กแล้วนะ <laughs>
มันจะได้ชุ่มฉ่ำ
<laughs> มันไม่กระจายอะลูกเพราะน้ำมันมันไม่กระจายอยู่แล้ว
อา มันไม่กระจายค่ะคุณผู้ชม อ๋อ
ถ้าใช้เล็กกว่านี้มันมันไม่ทั่วถึงเนาะ
จ้ะมันไม่ทั่วถึงค่ะคุณผู้ชม
ใช่ แรงไปน้ำมันมันแรงไปเราก็ข้างในไม่สุกอีก
ค่ะ อันนี้ต้องใช้แบบ คือเตาถ่านเนี่ยนะคุณผู้ชม จะไม่ได้ไฟแรงมากนะ แม่ก็จะใส่เรื่อยๆเหรอแม่
ค่ะใส่เรื่อยๆพออันนี้หน่อยเราก็อันนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม ค่ะ เอาจริงๆใช้น้ำมันเยอะเลยนะแม่
ใช้เยอะใช้น้ำมันเยอะมากแปดแปดโลแปดขวดอะหนู
โอ้โฮ
แต่นี้ชุ่มฉ่ำเลยอ่ะ
ค่ะ
น้ำมันเราก็ต้องเปลี่ยนนะเนาะเปลี่ยนทุก
สีสัน
จ้ะ
วันนะลูก
จ้านั่งเลย
น้ำมันเปลี่ยนทุกวันนะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ไม่ใช้น้ำมันเก่านี่ถามได้ลูกค้าไม่ใช่สีดำนะ
อันนี้ไม่ใช่สีดำนะ อันนี้ <chuckles> เป็นหม้อนะคืออา
เป็นหม้อนะ
เป็นหม้อค่ะ
ถามนี่ได้เลยถามลูกค้า
หม้อกับน้ำมันจ้า
จ้ะ
เพราะ กินเราจะรู้เลยว่าเออของเราไม่ใช่น้ำบางคนเขาส่องมาดูอ้าวน้ำมันเก่าเราบอกไม่ใช่นะลูกสาวก็ตอบไปเนาะว่า
จ้ะ
ขอโทษนะตอบแทนแม่หน่อยว่า
<chuckles>
แม่ไม่ได้ใช้น้ำมันเก่าแม่ใช้น้ำมันวันต่อวัน
ค่ะ น้ำมันวันต่อวันค่ะคุณผู้ชม
เราต้องใช้อย่างนั้น
ทอดเตาถ่านนะคะ
มาจะทอดเงี้ยของเก่าๆน้ำมันทำให้เหม็นเนาะ
ทำให้
จ้ะ
ต้อง
ขนมไม่น่ากินแล้ว
เปลี่ยนใหม่
อ๋อ
ก็มีกลิ่นข้างในอะไรเงี้ย
เดี๋ยวพอลูกค้ากินเข้าไปไม่ดี
ใช่
ค่ะ
ขาดเสียหมด
มาติเราอีกอะไรหลายๆอย่างแต่ต่อลูกค้าตอบรับดีเราก็โอเคแล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะแม่
เราก็ดีใจนะคนบอกว่าดูใน TikTok <laughs> ติดตามมาจากใน
<laughs>
TikTok
จ้ะ
ก็เลยว่าเออโอเคคนบอกดังใหญ่แล้วอยู่ใน YouTube บอกไม่เป็นไม่ดังก็ไม่ลืมหรอกเราก็ปกติอ่ะ
ค่ะ แม่แล้วเริ่มขายกี่โมงคะเดี๋ยวนี้
ก็ปกติอะลูกเหมือนกันบ่ายสองโมงฝ่า
แปด แปดโมงเหรอคะ
หกโมงครึ่งอะค่ะ
หกโมงครึ่งถึงบ่ายสอง
เริ่มทำ
บ่ายสองบ่ายสาม
ค่ะประมาณนั้นแล้วลูก
บางทีก็เที่ยง มันแล้วแต่วันเนาะแม่เนาะ
เที่ยงฝ่าแล้วแต่วันเราแน่นอนไม่ได้
จ้ะ แต่ถ้าศุกร์
แล้วแต่กำลังซื้อลูกค้า
แม่แล้วถ้าศุกร์เสาร์ เอ๊ย ศุกร์เสาร์ เสาร์อาทิตย์นี่คือขายดีเลยนะ
เสาร์อาทิตย์ก็บ่ายโมงเที่ยงครึ่งหรือหกไอ้บ่ายโมงอะเต็มที่แล้วลูก
อืม จ้ะ
แต่แป้งจะเพิ่มเพิ่มเยอะหน่อยเพราะเสาร์อาทิตย์จะเพิ่มของ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่มแป้งแต่วันธรรมดาก็ปกติอะเพราะว่าตอนนี้เราของมันขึ้นทุกอย่างเลยนะเนี่ยเราก็ขึ้นไม่ได้เลยลูก
ค่ะ ขึ้นแม่ขึ้นของขึ้นทุกอย่างเลยจ้ะ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้มัน save ไม่เราต้อง save ลูกค้าอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยคือเอาลูกค้าไว้ก่อนของขึ้นทุกอย่างเราก็ต้องให้อยู่ได้
ค่ะ จ้ะ
แล้วลูกค้าก็จับต้องของเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกค้าบางคนเขาเข้าใจนะเขาก็ถามว่าเหมือนเดิมไหมเราก็ต้องบอกเหมือนเดิม
อื ม จ้ะ
ลูกค้าเข้าใจนะว่าตอนเนี้ยของขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นน้อยๆขึ้นอย่างละสามบาทห้าบาท
จ้ะ
เราก็โอ้ ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลย
<chuckles>
ขอบคุณจริง
ตอนนี้เรื่อง เรื่องสูตรแป้งนี่แม่กำลังคิดค้นเนาะแม่เนาะ ในการส่งเนาะ
ๆจ้ะ ใช่ใช่กำลังจะทำแบบ
เออ
หาแพ็กเกจน่ะลูกสาวบางค่ะรอหน่อยรอหน่อยทำแน่แหละ
รอหน่อยนะคุณผู้ชมรอหน่อยรอหน่อย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัป อัปเดตให้ช ให้ให้หน้าช่องแล้วกันค่ะ
ใช่จะเข้า อะไรลูกสาวบอกว่าจะเข้าไปในช่องช่องน้องนี่แหละค่ะเพราะว่าลูกสาวอะกำลังหาแพ็กเกจแล้วก็เขาทำงานด้วยเนาะ
จ้ะ กำลังคิดค้นอยู่คุณผู้ชม
ใช่ใช่
เพราะว่าในการทำด้วยนะคะ แล้วก็แพ็กกงแพ็กเกจการ
แล้วมันก็ แพ็กเกจ แล้วก็มันต้องดูหลายๆอย่าง
ห่อการอะไรเนาะแม่เนาะ จ้ะ
เพราะว่าเขายังไม่ว่างกันเราเป็นเดี๋ยวบางคนจะเข้าใจน้ำมันเก่า
เออ
<laughs>
เป็นสีหม้อนะคุณผู้ชม
เป็นสีค่ะแต่จริงๆว่ามันใหม่วันต่อวัน
น้ำมันใหม่นะ น้ำมันใสนะเนี่ย ไส้กรอกรมควันนี่คือจะขายดีนะแม่เนาะหนังเขาจะกรอบมาก
ค่ะ หนังกรอบอะลูก ค่ะ แต่บางวันจะเจอไส้กรอกเค็มมันเราไม่ได้ผลิตเองเนาะ
จ้ะ
บริษัทเขาผลิตมาอาจจะส่วนผสมมันพลาดไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็เค็มบางวันก็พอดีแต่ถ้ามาเข้ากับแป้งแล้วแล้วมันก็โอเคเนาะ
อืม อืม จ้ะพอดีค่ะแม่
มันกลมกล่อมมันเข้าไปพอดีกับเนื้อแป้งอะไรเงี้ย
จ้ะ อันนี้ไม่ได้ทานแบบมีน้ำจิ้มนะคุณผู้ชม คือทานไปได้เลย
ใช่ทุกคนถามบ่อยมาก
<chuckles> คือทานได้เลยนะคะ กัดก็คือทานได้เลย แต่เอาจริง
ถามบ่อย
ๆ ขนมโป๊งเหน่ง ก็คือสมัยก่อน ก็คือเขาจะชุบหลาย ๆ ชั้นเนาะแม่
ใช่ค่ะแล้วลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะลูก
อา ใช่ เนี่ยๆๆนี่
ลักษณะจะแบบนั้นแหละคือปกติอะ
อันเนี้ยคือเขาจะชุบ ๆ ๆ คือหลาย ๆ ชั้นเลยเนี่ยเนี่ยสาม
สามชั้นขึ้นนะคะ
ชั้นกว่าจะได้นะ แล้วก็กว่าจะได้กินไส้ข้างในเนาะแม่เนาะ แต่อันเนี้ยคือกัดไปเลยเจอเลย
จ้ะ อันนี้คือกลับไปได้เจอเลย
เออ สิบ บาท
สิบบาทค่ะราคามาตรฐานเลยไม่ขึ้นขึ้นไม่ไหว <chuckles> ส่งลูกค้าบางคนเด็กนักเรียนมั่งอะไรมั่ง
จ้ะ
เราต้องเราเราต้องให้จับต้องได้แล้วลูก
แต่แปลกมากเลยนะคุณผู้ชม คือแป้งเขาจะไม่แบบร่วงลง แปลกมากเลยนะคะ สูตรแม่แบบสุดยอดมาก <chuckles> เป็นสูตรจริง ๆ ค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบของทอดทั่วไปมันก็จะ แป้งมันจะกระจาย
ใช่
ค่ะ อันนี้คือไม่กระจายเลย จะเกาะตัวนะคะ เกาะอยู่กับไส้กรอก แม่มีวันหยุดไหมอะเดี๋ยวเนี้ย?
ก็ตอนนี้ไม่ได้หยุดเลยอะค่ะก็กลัวว่าเดี๋ยวห่วงลูกค้าเนาะขอให้ออกมาขายสักนิดหน่อยก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อืม จ้ะๆ
ห่วงลูกค้าแต่ก็ต้องหยุดบ้างเนาะ
จ้ะ ไม่ไหวนะแม่นะ ทุกวันพักผ่อน
ใช่ใช่ใช่ต้องพักผ่อนมั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้หยุดเลยก็ห่วงลูกค้าบางครั้ง ขอบคุณมากเลย ลูกสาวบอกขอบคุณมากเลย
<chuckles>
ลูกสาวก็ไม่รู้หรอกเขาไปเปิดเพื่อนเขาถาทักมาถามไง
จ้ะ
อ่ะเขาบอกอ้าวเหรอ ไม่เคยเปิดดูแม่สักที
ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่มาอุดหนุนแม่นะ
ใช่ขอบคุณทุกคนเลย
จ้ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลย ที่ช่วยสนับสนุน ตอนนี้อะไรแพงก็จับต้องยาก วันนั้น
ค่ะ
เขาก็มารับไปขายเด็กนักเรียนทำกิจกรรมเนาะโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
แม่เขามารับไปอ่ะ ไปขายอนละสิบห้าบาทยังไม่พอขายเลยืเขาบอก
จ้ะ อ ม โอ้โฮ
บอกเออดี
อืม แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่ ตอนนี้แม่ไม่มีวันหยุดนะคะ มาขายทุกวันเลยนะคะที่นี่
ช่วงนี้จะยังไม่ได้หยุดไง
อา ใครมาไม่ถูกก็ จิ้มลิงก์มาได้เลยนะ พิกัดตั๊กจะขึ้นไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ นี่น้องจะแบบน่ารักฟรุ้งฟริ้งมากเลยค่ะคุณผู้ชมดูดิ แม่อายุเท่าไรแล้วเนี่ยปีเนี้ย
ห้าสิบแปดละ
โอ้โฮ ห้าสิบแปด แล้วคุณผู้ชม
ย่างห้าสิบแปด
จ้ะ
อายุแก่แล้วเนาะ
อืม ยังแข็งแรงอยู่แม่
โอ้สุขภาพพอละ สู้ไป
สู้ไปค่ะ สู้กันไปค่ะ
ใช่
อืม
ช่วงนี้ให้ให้ให้คอยคอยกันหน่อย ลูกค้า
<chuckles>
แป้ง มันยังหาส่วนผสมกันอยู่
คอย ๆ อยู่นะคุณผู้ชมนะ
คอยคอยอยู่
เออ
เดี๋ยวจะแบบ
แม่ก็คิดค้นอยู่นะเออแพ็กเกจด้วยอะไรด้วยนะคะ
ค้นนะคะมันต้องแพ็กเกจอย่างเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันต้องหลาย ๆ อย่าง
จ้ะ
ปุ๊บปั๊บเราทำเลยไม่ได้ เราต้องเดี๋ยวลูกสาวต้องทดลองวิธีทำอีกอะไรหลาย
จ้ะ
ๆ อย่างให้ดู
จ้ะ เพราะว่าถ้าเอาไปนี่คือต้อง ต้องได้เลยเนาะแม่เนาะใช่
ใช่ต้องได้เลย
คือผสงผสมคือต้องได้เลย
ไม่ใช่ว่าไปแล้วทำไม่ได้แล้วเราก็โดนลูกค้าติแล้วก็เนาะเสียทั้งเงินเสียทั้งผลใช่ใช่เสียเงินด้วยแล้วต้องมาโดนเราเนี่ยเพราะเราไม่ได้เราไม่ได้ขายสูตรไง
จ้ะ เดี๋ยวจะมีปัญหาอีกเนาะแม่เนาะ จ้ะ ค่ะ จ้ะ อา คุณผู้ชม นี่โป๊งเหน่ง สิบ บาทนะคะ สำหรับใครที่ซื้อ ห้า อันแม่ก็แถม หนึ่ง อันนะคะ นี่ สิบ บาท อันใหญ่นะ นี่ อา นะคะ เป็นหนวด ๆ เหมือนปลาหมึกไหม เออ ไม่ใช่นะคุณผู้ชม แต่ข้างในเนี่ยจะเป็นไส้กรอก ไส้กรอกหนังกรอบนะคะ มาชิมกันค่ะ อืม ร้อนร้อน อืม แล้วกรอบ แล้วกรอบคือดีมาก อืม ทานแล้วร้อนคือก็ฟินเลย อืม ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นข้างในนะ ไม่ต้องลุ้นไส้ <laughs> กัดไปเจอเลย อืม อืม หนังกรอบมาก ดี อืมทานแล้วร้อนก็ฟินเลยคุณผู้ชม อืม แม่ขอเบอร์อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวแม่สำหรับใครนะคุณผู้ชมที่อยากจะรับไปขายอะไรอย่างเงี้ยเออก็โทรมาแบบมาหาแม่ก่อนได้นะ
ค่ะศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์อะไรแม่ ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดคุณผู้ชมอืมเดี๋ยวตักขึ้นขึ้นเบอร์ไว้
แต่ต่อไปถ้าถ้าเป็นเนื้อแป้งก็สงสัยจะเป็นเบอร์ลูกสาวเนาะเดี๋ยวจะแจ้งไปในช่องนี้ละ
โอเค สำหรับแป้งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตัก อัปเดตให้หน้าเพจนะอ่าใครจะสนใจเนาะเดี๋ยวตอนนี้แม่กำลังแบบเร่งทำอยู่ อืม อืมน้องน่ารักอ่ะเป็นหนวด <laughs> อืม แป้งนุ่มมาก แล้วข้างในคือแบบไม่ได้อมน้ำมันเลยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม น้ำมันใหม่ตลอดไม่มีกลิ่นไม่มีเหม็นหืนนะ อืม อืม อร่อย อร่อยมากค่ะ ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้าน แม่เนี่ยขนมโป๊งเหน่งสิบบาทนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตาก็ทิ้งพิกัดไว้ให้นะ ก็ใต้คอมเมนต์เนี่ยมีพิกัดจิ้มลิงก์มาได้เลย แล้วก็บนคลิปนะคะมีพิกัดจิ้มลิงก์มาได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ ใครที่ อยากจะรับแม่ไปขายเนี่ยเดี๋ยวตักทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันเนาะค่ะก็สำหรับ อี พี นี้ตักขอตัวลาไปก่อนนะคะง่วงนอนมากเลยคุณผู้ชม <laughs> ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แม่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนเลย
<laughs>